กับผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งคือกำนันนกนายประวีณ
อืม ค่ะ
จันทร์คล้ายถามว่าเป็นยังไงบ้างเพราะจริงๆแล้วเมื่อวานชิงเข้ามอบตัวที่โรงพักตั้งแต่เมื่อวาน
ค่ะ หน่องเป็นมือปืนที่ไปยิงตำรวจในงาน
อืม
ส่วนกำนันนกเป็นลูกพี่ของหน่องอีกทีหนึ่ง
อ่าแล้วดูภาพบรรยากาศนะครับที่เจ้าตัวตัดช่องน้อยแต่พอตัวตัดสินใจเข้ามอบตัวเมื่อวานที่โรงพักสภ.เมืองนครปฐม กำนันนกนะฮะ เข้ามามอบตัวตอนช่วงประมาณสี่โมงกว่าๆสี่โมงเกือบครึ่งแต่มาถึงปั๊บไม่พูดไม่คุยไม่ยอมปริปากใดๆทั้งสิ้น
สวัสดีค่ะ
มันจะมีภาพตอนที่กำนันนกลงมาจากรถของเจ้าหน้าที่ลองดูภาพนะฮะคุณผู้ชมครับซึ่ง
ค่ะ
ตำรวจควบคุมตัวมาได้
อืม อืม
จากนั้นก็พาเข้าห้องสอบปากคำทันที
ตอนที่กำนันนกลงมาจากรถสีขาวที่บริเวณหน้าโรงพักช่วงเข้ามามอบตัวใหม่ๆอะค่ะ
สวัสดี
นักข่าวเองพยายามจะรุมถามรุมสัมภาษณ์นะคะว่าเกี่ยวข้องกับคดีที่เกิดขึ้นไหม เป็นคนสั่งให้ในหน่องไปลงมือสังหารตำรวจที่มาร่วมงานจริงหรือเปล่า กำนันนกมาด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียดอิดโรยนะคะ ในระหว่างที่เดินผ่านผู้สื่อข่าวไปไม่ตอบคำถามใดๆกับสื่อมวลชนสักคำเลย หลังจากนั้นถูกเอาตัวเข้าไปที่โรงพักเพื่อสอบสวน
ครับพี่แป๊บนึง เออ
เดี๋ยวต้องหลบให้อยู่แล้วครับพี่ ขวาครับไม่ขวาครับขวาก็เดินมา
ปล่อยเลยค่ะ
ที่ตำรวจที่นครปฐมควบคุมตัว
อารมณ์นิดนึง
ค่ะ
กำนันนกลงมาจากห้องขังแล้วมีการเปลี่ยนชุดด้วยนี่คือสภาพเนี่ยนะครับเปลี่ยนชุดจากสี
อืม ใช่
กำนันคะ
ขาวเมื่อวาน มาเป็นเสื้อยืดสีดำสีหน้าเคร่งเครียดเลยแล้วดูอิดโรยคือนักข่าวพยายามจะเข้าไปสอบถามแต่เจ้าตัวไม่ปริปากพูดอะไรเลย
รู้ไหมคะว่าลูกน้องโดนวิสามัญไปแล้วกำนันคิดไงบ้างอะคะ กำนันคะ ไม่พูดอะไรบ้างเหรอคะ ครับพี่แป๊บนึง เออ
เดี๋ยวต้องหลบให้อยู่แล้วครับพี่ ขวาครับไม่ขวาครับขวาก็เดินมา
ปล่อยเลยค่ะ
หลบมาอารมณ์นิดนึงขออนุญาตครับ
กำนันคะ รู้ไหมคะว่าลูกน้องโดนวิสามัญไปแล้วกำนันคิดไงบ้างอะคะ กำนันคะ ไม่พูดอะไรบ้างเหรอคะ
อันนี้เป็นช่วงเช้า
คือภาพบรรยากาศตอนเช้าแล้วเงียบกริบเลยนะฮะปิดวาจาไม่พูดไม่คุยอะไรเลย
แป๊บนึง
คือตำรวจเองดูแลอย่างเข้มงวดตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ
เออ
ตำรวจบอกว่ากลัวว่าเขาจะคิดสั้นฆ่าตัวตายในห้องขัง
ปล่อยเลยค่ะ
เพราะว่าคดีนี้เป็นคดีดังแล้วถูกโอนย้ายคดีด้วยนะคะ ปกติเนี่ยคือถ้าเกิดพื้นที่ไหน พื้นที่ตรงนั้นก็จะต้องดูคดี แต่สุดท้ายคดีที่เกิดขึ้นที่นครปฐมนี้ยิงตำรวจตาย คดีถูกโอนไปที่ส่วนกลางทำคดีนะคะ
อืม
กองปราบจะเข้ามาดูคดีนี้ด้วยตัวเอง ตอนเช้าตำรวจคุมตัวนายประวีณหรือว่ากำนันนกเข้าไปที่กองปราบตามความผิดฐานใช้ให้ผู้อื่นฆ่าคนตายโดยเจตนาและพยายามฆ่า
ไว้ค่ะ
โดยชุดหนุมานคุมตัวกำนันนก แล้วกำนันนกเองตอนที่เดินผ่านผู้สื่อข่าวยังไม่ตอบคำถามเหมือนเดิมค่ะ
อืม
มีสีหน้าเคร่งเครียดอิดโรย นักข่าวหลายสำนักพยายามจะเข้าไปถามก็ไม่พูดอะไรเลย
ครับ ใช้เวลาแค่ชั่วโมงเศษเท่านั้นนะฮะคุมตัวจากนครปฐมเข้ามาที่กองปราบในกรุงเทพมหานครนี่คือภาพบรรยากาศที่กองบังคับการปราบปรามชุดหนุมานอาวุธครบมือ คุมตัว นายนกหรือกำนันนกประวีณ จันทร์คล้ายมาถึงตรงนี้หลังจากที่โอนคดีมาเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ก็ห่วงว่ามันจะมีเรื่องของอิทธิพลอิทธิพลอะไรในพื้นที่หรือเปล่า
กำนันครับกำนันเป็นคนสั่งทำลายหลักฐานจริงไหมคะ มีข้อมูลว่ากำนันเป็นคนสั่งทำลายหลักฐานตรงนี้จริงไหมคะเราได้สั่งทำลายจริงไหมคะ
นี่ฮะคุณผู้ชมครับนี่คือภาพบรรยากาศเนี่ยนะครับที่นักข่าวเองทุกสำนักไปปักหลักรอแล้วทุกคนอยากจะฟังสิ่งที่มันจะหลุดออกมาจากปากของกำนันคนนี้
คุณผู้ชมมีความคิดเห็นเรื่องนี้ยังไงนะคะพิมพ์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ
แต่ไม่พูดอะไรเลย นี่ฮะหลังจากคุมตัวมาถึงที่กองบังคับการปราบปราม กำนันนกมาพร้อมกับทนายความแล้วก็ครอบครัวคือนั่งรถตามกันมาปฏิเสธที่จะตอบคำถามอะไรเลยนะครับแล้วก็มีสีหน้าเคร่งเครียดคือนักข่าวก็พยายามจะสอบถามอีกว่าเกิดเหตุเนี่ยตัวเองอยู่ในที่เกิดเหตุไหมถามแม่กำนันนกนะแต่ว่าแม่ก็ส่ายหน้าปฏิเสธว่าไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
เตรียมหลักทรัพย์อะไรกันมา พี่พี่พอจะบอกข้อมูลสักนิดหนึ่งได้ไหมเพราะตอนนี้กระแสสังคมเขาสับสนนะฮะ
ชี้แจงชี้แจงไหมคะนิดนึงได้ไหมคะ
นิดนึงครับพี่นิดนึง
แล้วถามว่าประเด็นหลังจากนี้ในการสอบปากคำกำนันนกเนี่ยคือพนักงานสอบสวนกองปราบเองจะเริ่มสอบปากคำกำนันนกใหม่ทั้งหมดไอ้ที่สอบปากคำเมื่อคืนที่สภ.เมืองนครปฐมเก็บเอาไว้ก่อนแต่จะสอบปากคำใหม่ทั้งหมดโดยพนักงานสอบสวนของกองปราบปรามเท่านั้นเพราะถือว่าเป็นการเริ่มโอนคดีมาแล้วก็เริ่มนับหนึ่งใหม่เลยแต่หลักฐานทั้งหมดก็จะเอาสิ่งที่สภ.เมืองนครปฐมรวบรวมไว้เอามาเทียบเคียงแล้วก็มีรายงานด้วยครับคุณผู้ชมครับว่าที่ห้องสอบสวนตำรวจแจ้งข่าวกับกำนันนกว่าวิสามัญหน่องธนัญชัยลูกน้องคนสนิทไปแล้วคนที่ฆ่าตำรวจตาย ตำรวจวิสามัญไปเมื่อเช้าเมื่อที่ผ่านมาจับตายพอกำนันนกรู้ข่าวสีหน้าเคร่งเครียดทันทีเลยนะครับแต่ว่าไม่มีการพูดถึงเรื่องของนายหน่องแต่อย่างใดแล้ววันนี้ตลอดทั้งวันคิดว่ากำนันน่าจะถูกสอบปากคำอย่างเครียดแล้วจากนั้นรอดูว่าในห้องสอบวันนี้จะมีการอธิบายพฤติการหรือรับสารภาพอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งไหมแล้วก็จะควบคุมตัวกำนันนกไปฝากขังต่อศาลในวันพรุ่งนี้
อืมตำรวจกำลังคุมตัวอย่างเข้มงวดอยู่นะคะคุณผู้ชม